สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแก๋งหน่อไม้ดอง แก๋งใส่ป๋าไทย กับป๋ามัคโคโลเนาะ ป๋าไทยนึ่งตั๋วเจ้า แล้วก็อันนี้เศษป๋ามัคโคโล ป๋าตี้เปิ้นเอามากิ๋นดิบอะเจ้า แต่ป้าดาวซื้อเศษป๋ามาเนาะ เอามาใส่ตวยมันจะอร่อย มีป๋าไทยน้อยนึ่งตั๋วเจ้า บ่น้อยเจ้า ประมาณ 6 ขีดเนาะ 6 ขีด 7 ขีดนี่ค่ะ ป๋าตั๋วนั้นเนี่ย แก๋งหน่อไม้ดองเจ้า ไปเจ้า ป้าดาวเอาป๋าไปแก๋งก่อนเนาะ น้ำพริกแก๋งก็มีทั้งพริกแห้ง พริกหนุ่ม เอาป่นกั๋นเจ้า ต๋ำเครื่องครบๆ เจ้า เอาน้ำพริกแก๋งลงก่อนเนาะ ขอเอาอันป๋าร้าใส่ตวยสักจ้อนเจ้า โอ้ นักไปก่อนเนาะ ป้าดาวจะเอาป๋าลงแก๋งก่อนเนาะ หน่อไม้ดองนะป้าดาวอันต้มน้ำทิ้งแล้วเจ้า แก๋งป๋ามากกว่าก้ายก่ะ <laughs> เศษป๋าตี้กิ๋นดิบนี่มันจีคาวเจ้า ป๋าไทยตั๋วใหญ่ๆ นี่เอาล้างเกลือนะเจ้า ล้างเกลือหื้อสะอาด ล้างเกลือล้างแป้งเนาะ มาเน่อเจ้า มาแก๋งหน่อไม้ดองใส่ป๋า วันนี้ก็อยากกิ๋นเนาะ หน่อไม้ดองนี่มันเป๋นอันหน่อไทยเจ้า ป้าดาวสั่งซื้อมาเนาะ หน่อของยี่ห้อของวนัสนันนะเจ้า ยี่ห้อนี้อร่อย เอาหน่อต้มตวยเลยเจ้า หน่อเวลาเฮาซื้อมาต้มน้ำทิ้งเจ้า ป้าดาวต้มน้ำทิ้งประมาณ 10 นาทีเนาะ เปื้อป๋าสุก หน่อก็สุกพอดีเจ้า แก๋งหน่อไม้ดอง แก๋งหน่อไม้ดองเจ้า โอ้ นี่เศษป๋ามักโคโลเจ้าเนี่ย ป๋าตี้ป้าดาวชอบเอาซื้อมากิ๋นดิบอะเจ้าเนี่ย เนี่ย ป๋าเนี่ยเจ้า โอ้ เหมาะ น่ากิ๋น น่ากิ๋นนี่ก่ะ ใส่ป๋าสองอย่างสามอย่าง นี่ป๋าไถ่ <coughs> ป๋าปอเละแล้วเนี่ย น้ำหนัวขนาดเลย ป้าดาวใส่ทั้งพริกแห้ง พริกหนุ่มนะ ปนกั๋น น้ำแก๋งจะได้หอม ใส่ตะไคร้เยอะๆ เจ้า ป้าดาวใส่ตะไคร้หัวครึ่งเนาะ หัวใหญ่ๆ แก๋งหน่อไม้ส้มนี่ต้องต๋ำพริกเจ้า แก๋งหน่อขวบนี่นะ แก๋งหน่อไม้ดอง ถ้าบ่ต๋ำพริกใส่บ่อร่อยเจ้า ป้าดาวก็ใส่พริก จะใจ๊พริกหนุ่มพริกแห้งก็ได้แล้วแต่ ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง กะปิ เกลือ ถ้าใผชอบกิ๋นข่าก็ซอยข่าใส่สักแว่นสองแว่นเจ้า มันต๋ำใส่ได้หมดเจ้า เครื่องครัวเนาะ เครื่องครัวต๋ำใส่ได้หมดเจ้า เวลาเฮาเอามาแก๋ง เฮาก็เติมน้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อย นะเจ้า ทีนี้ก็ใส่ผงชูรสเลย ว่าละเจ้า ป้าดาวนี่แซวๆ นะ อร่อยอยู่แล้วเจ้า เกลือเจ้า เกลือ แต่ระวังเค็มเจ้า ป้าดาวจะออกไปตางเปรี้ยวๆ เนาะ ป้าดาวเอาหัวน้ำส้มใส่ประมาณ 1 ซ้อนเนี่ย ชอบเปรี้ยวอีกอะ ใบอันโหระพา แมงลัก เอานอกน้ำไว้เนาะ ทำกั๋นดูเจ้า บ้านเฮาหน่อหยังก็อาจจะถูกกว่าบ้านเฮาเนาะ อาจจะถูกกว่าญี่ปุ่น <laughs> เหมาะเจ้า แก๋งใส่ป๋าเยอะๆ ก็แล้วแก๋งสุกแล้วป้าดาวก็จะกิ๋นแล้วนี่ ข้าวงายข้าวตอนอันเดียวกั๋นเนาะ จะกิ๋นข้าวแลงกั๋นเนี่ย บ่ายละเอียด เอาพริกลอยหื้อเม่นเจ้า มันบ่มีสีเนาะ มันบ่มีสีกะ เจ้า เหมาะเจ้า แก๋งหน่อไม้ดองใส่ป๋าไทย ใส่ป๋ามัคโคโร เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ